สวัสดีครับผม WATCH FZ นะ วันนี้ก็อยากจะมา quick review เร็วๆกันเลยกับเจ้าตัว Daytona ของโรงงาน BT V3 นั่นเองจากที่คลิปที่แล้วเราเคยทำเจ้าตัว Daytona โลกิไปแล้วใช่ไหมทองหน้าเขียว แต่ว่าวันนี้เนี่ยลูกค้าได้ pre-order สีสุดพิเศษที่หายากมากๆ มาให้ทุกคนได้ลองดูกันนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวรหัส 116505 Sunrust Dial นั่นเองนะฮะวันนี้มาดูกันเลยว่า detail ของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนี่คือเจ้าตัว Daytona 116505 ตัว Sunrust Dial นะครับผมตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีออกแนวเหมือนกับทรายๆมีการปัดกระจายลายดวงอาทิตย์ sunburst อยู่ข้างในนะครับผมแน่นอนว่าของแถมของเขาก็คือจะมีเจ้าตัวการ์ดนะครับผมตัวการ์ดที่เป็น new card ใหม่ NFC แล้วก็ขอบเป็นสีทองนะด้านในก็จะมีเขียนโมเดลลงไว้เป๊ะๆกับตัวเรือนด้านในเลยนะครับผม 116505 เห็นไหมแล้วก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวปลอกหุ้มของโรงงาน BT ตัวซิลิโคนหุ้มทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผมมาดูถึง detail งานกันนะฮะตัวหน้าปัดกันก่อนดีกว่า ตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยจะเป็นการปัดลายกระจายแบบที่พีทบอกไปตัว sunburst นะเขาก็จะเป็นการปัดเหมือนลายกังหันแบบเนี้ยแต่ความพิเศษของเขาคือเจ้าตัวเนี้ยออร่าคือมันหน้าปัดเนี่ยสีมันคือหน้าปัด แบบสีเดียวกับตัวเรือนน่ะตัวเรือนเป็นสีอะไรหน้าปัดก็เป็นสีนั้นเลย ปกติถ้าเป็นโรงงานอื่นหรือว่าตัวอื่นๆเนี่ยหน้าปัดจะเป็นอีกสีนึงใช่ไหมแต่นี่คือเหมือนเป็นมวลเดียวกันกลุ่มก้อนเดียวกันทั้งหมดนะครับผมทำให้เราได้feeling ที่มันมีความฉ่ำขึ้นมาแล้วก็ตัดด้วยเจ้าตัววงนะครับผมวง 3 วงเหมือน Daytona Panda นั่นเองก็คือวงสีดำนะครับผมจริงๆสีของเขาเนี่ยไม่ใช่ดำสนิทนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามองลึกๆดีๆเนี่ยในสี วง sub-dial ของเขาเนี่ยจะออกน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆนะครับผมจะไม่ได้ดำแบบดำไปเลยนะและตัวขอบของโรงงาน BT เนี่ยแน่นอนว่าทำได้แบบสุดยอดจริงๆ ความเข้มต่างๆ ของการปั๊มเนี่ยต้องยกให้เขา และที่สุดจริงๆ ของโรงงาน BT ก็คือสี rose gold สี rose gold ของ BT เนี่ยชนแท้แล้วเนี่ยเฉดแทบจะเป็นเฉดเดียวกันเลยครับทุกคนเฉดนี่คือแบบใกล้เคียงมากๆ เพราะว่าเคยเอา BT เนี่ยไปชนแท้มาแล้วและเฉดคือมันได้จริงๆนะ ตัววงต่างๆ แล้วก็มีการเล่น trim ของตัวขอบวงเป็นสีทองด้วยนะครับผมทุกคนจะเห็นตัวขอบเล็กๆของตัววงนะเขาก็จะเป็นเล่น trim สีทองแบบนี้มาพร้อมกับตัวอะไหล่ต่างๆ ที่เป็นสีทอง ไม่ว่าจะเป็นตัวเข็มเองหรือว่าตัว marker ต่างๆ เองนะครับผมตัดกับสีดำตรงขอบนะครับเขาจะมีการ seal สีดำเอาไว้นั่นเองนะฮะแล้วก็เจ้าตัวสายต่างๆ แน่นอนว่าเป็น rose gold ทั้งหมดแบบนี้ ตรงกลางจะเป็นเงาข้างๆ จะเป็นด้านนะครับผม Ever Rose Gold นั่นเองฉ่ำสวยจริงๆนะ ตัว buckle ของเขาเปิดออกมานะครับ ด้านในจะเป็นปั๊ม 5 จุดแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวพิเศษเนี่ยจะปั๊ม 5 จุดนะถ้าเป็นตัว Gold White Gold หรือว่า Pink Gold หรือแม้จะเป็นพวก Platinum เนี่ยจะตรงนี้จะปั๊ม 5 แล้วก็ฝาหลังจะปั๊มที่ขาอย่างเงี้ยครบ 4 จุดเลยนะ 1 2 3 4 จะมีการปั๊มสลักอยู่กลมๆเล็กๆแล้วก็โลโก้เจ้าตัว Panda นะครับผมนี่เลยเป็นของ BT นะใครสนใจตัวนี้ก็สามารถจะทักแอดมินเข้ามาด่วนๆได้เลยนะครับผมตัวนี้นะแล้วก็ ทองนี่คือเขาแบบทำหุ้มลงไปถึงด้านในเก็บงานละเอียดมากๆนะครับผมด้านในตัวฝาของเขาเนี่ยละเอียดจริงๆนะครับผมการปั๊มต่างๆคือครบมากๆวิธีการใช้งานก็ง่ายๆทั่วๆไปนะครับผมหมุนเม็ดมะยมด้านบนด้านล่างนะครับผมปุ่ม chronograph เราหมุนเม็ดมะยมลงปุ๊บนะครับคือการตั้งค่าต่างๆแล้วดึงสุด คือตั้งของเข็มนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ากดลงไปอีกแก๊กหนึ่งคือการขึ้นลานนะครับก่อนจะกด chronograph ให้เราขึ้นลานก่อนนะครับสักประมาณ10ที15ทีนะเพื่อเป็นการเก็บพลังงานเข้าไปในตัวกดไปด้วยและหมุนไปด้วยคือการเก็บเข้าไปกดด้านบนปึ้งเข็ม chronograph จะเดินแล้วหลายคนคิดว่าเฮ้ยเข็มตัวนี้มันไม่เดินอยู่นิ่งๆวินาทีไม่เดินหรือเปล่าจริงๆนะวินาทีคืออยู่วงล่างตรงนี้แต่ตัวนี้คือ chronograph แล้วกดหยุดก็กดปึ้งหยุดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ปุ๊บ reset กลับไปที่เดิมเวลาต้องการขายเก็บก็หมุนเก็บบนหมุนเก็บล่างแบบนี้ง่ายๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมใครที่กำลังสนใจเจ้าตัว Daytona BT เนี่ยสีนี้ก็เป็นสีที่น่าสะสมมากๆเพราะว่ามันเป็น rose gold ทั้งหมดเลยแทบจะไม่มีอะไรที่ตัดกันระหว่างสีตัวเรือนและสีของหน้าปัดสวยฉ่ำแบบนี้ Watch FC จัดให้ทุกคนนะครับผมตัวพิเศษแบบนี้ก็รีบทักแอดมินเข้ามา pre-order กันได้เลยนะฉ่ำๆสวยๆ Watch FC จัดไปครับผม